สวัสดีครับผมนายแพทย์ชาญณรงค์รุจิรชาติกุลปัจจุบันดำรงตำแหน่งอายุรแพทย์โรงพยาบาลพระพุทธบาทครับ สำหรับคำถามข้อนี้นะครับความอันตรายของเบาหวานเนี่ยไม่ได้เกิดจากระดับน้ำตาลที่สูงเนาะอันตรายของเบาหวานเนี่ยเกิดจากภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานอย่างที่เราทราบเนี่ยเบาหวานเนี่ยจะมีภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญเนี่ยอยู่สองอย่างด้วยกันอันที่หนึ่งคือภาวะแทรกซ้อนเฉียบพลัน ซึ่งก็เกิดจากระดับน้ำตาลที่สูงมากๆจนคนไข้เกิดภาวะเลือดเป็นกรดหรือว่าเกิดภาวะหมดสติกับน้ำตาลต่ำภาวะแทรกซ้อนที่สองก็คือภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังที่เรารู้จักกันดีมากๆเลยก็คือเรื่องของตาไตแล้วก็เท้าเนาะตรงนี้แล้วก็รวมถึงเรื่องของหลอดเลือดสมองแล้วก็หลอดเลือดหัวใจ ในกลุ่มภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังพวกนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่อันตรายทั้งสิ้นครับ เบาหวานคือภาวะที่มีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงสูงมากกว่าภาวะปกติ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอวัยวะใดก็ตามที่มีหลอดเลือดหรือมีเลือดไปเลี้ยงเนี่ยก็จะเกิดอันตรายขึ้นเพราะว่าตัวเบาหวานเองเนี่ยไปทำลายหลอดเลือดเราก็แบ่งหลอดเลือดในร่างกายออกเป็นหลอดเลือดใหญ่ๆอย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วหลอดเลือดใหญ่เนี่ยก็คือหลอดเลือดสมองกับหลอดเลือดหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าระดับน้ำตาลที่สูงนานๆก็จะทำให้เกิดเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจส่วนหลอดเลือดเล็กๆก็คือหลอดเลือดที่ตาใช่ไหมก็จะเกิดเบาหวานขึ้นจอประสาทตาหลอดเลือดเล็กๆที่ไตก็เกิดภาวะเบาหวานลงไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรังแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่เท้าเนาะก็จะเกิดภาวะแผลเรื้อรังที่เท้าได้ครับ คำว่าปัจจัยสำคัญคือภาวะเสี่ยงเนาะว่าคนไหนบ้างที่จะมีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานเนาะก็แบ่งมาเป็นอันที่หนึ่งเขาเรียกว่าเสี่ยงด้านพันธุกรรมเสี่ยงด้านพันธุกรรมก็แปลว่ามีประวัติครอบครัวที่เป็นเบาหวานเนาะโดยเฉพาะมีญาติสายตรงเป็นเบาหวานก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานมากขึ้นเสี่ยงที่สองก็คือเสี่ยงทางด้านพฤติกรรมเสี่ยงพฤติกรรมเช่น มีพฤติกรรมในการที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายชอบอยู่นิ่งอยู่เฉยนะครับมีการรับประทานอาหารที่มากเกินความจำเป็นหรือภาวะอ้วนต่างๆเนาะแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ใช้สารเสพติดบางชนิดใช้ยาบางชนิดที่ไม่จำเป็นที่มีโอกาสที่จะไปทำลายตัวตัวตับอ่อนเราก็จะทำให้เกิดเบาหวานได้แล้วก็เสี่ยงสุดท้ายก็คือเบาหวานที่สัมพันธ์กับโรคต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องเช่นโรคทางต่อมไร้ท่อโรคทางพันธุกรรมบางอย่างพวกนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเบาหวานนะรวมถึงภาวะที่พอเรามีอายุมากขึ้นเกิดความเสื่อมมากขึ้นเช่นคนไข้ที่อายุสูงเกิน หกสิบ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานมากกว่าคนปกติครับ โอ้อันนี้ก็เป็นคำถามที่ยอดฮิตมากนะได้ยินบ่อยมากเลยว่ามีภาวะเขาเรียกว่าโหยใช่ไหมโหยน้ำตาลอยากอยากกินน้ำตาลจริงๆแล้วเนี่ยส่วนเราก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาวะอยากกินหวานเนี่ยเป็นเหตุหรือเป็นผลนะ คือบางคนเนี่ยกินหวานเก่งเป็นเบาหวานบางคนเนี่ยเป็นเบาหวานแล้วรับประทานยาเบาหวานหรือฉีดยาเบาหวานแล้วเนี่ย ทานอาหารไม่ตรงเวลาก็จะเกิดภาวะน้ำตาลต่ำโหยอยากจะรับประทานรับประทานหวานเนาะอันนี้เทคนิคทำยังไงให้ให้เออจะควบคุมตรงนี้ได้นะอันที่หนึ่งก็คือการรับประทานยาหรือฉีดยาแล้วก็รับประทานอาหารให้สัมพันธ์กันให้ตรงเวลาก็จะไม่เกิดภาวะน้ำตาลต่ำและอยากรับประทานหวานส่วนที่สองอันนี้ก็ไปปรับในเชิงพฤติกรรมส่วนบุคคลเนาะเช่นในกระบวนการการรับประทานอาหารเนี่ยเอ่อเราอาจจะหนึ่งอาจจะต้องดื่มน้ำมากๆก่อนที่จะจะทานอาหารเนาะอันที่สองลดอาหารจำพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลลงสามอาจจะทานอาหารที่มีเส้นใยหรือไฟเบอร์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อลดการดูดซึมน้ำตาลเนาะแล้วส่วนสุดท้ายคงไปจัดการที่จิตใจเรานะอันนี้ผมว่าสำคัญอยู่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องรสชาติอาหารความอยากอาหารตรงนี้เนี่ยในช่วงแรกที่เรากันเรามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้นชินแต่พอผ่านไปประมาณหนึ่งถึงหนึ่งสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะชินมากขึ้นในการที่จะทานตรงนี้ได้ลดลงคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ อ่าข้อนี้ก็ก็ดีทีเดียวนะครับคือคำว่าเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคไตเนี่ยเรารวมกลุ่มตรงนี้เราเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือเราเคยได้ยินศัพท์คำว่า เอ็น ซี ดี นะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเรื้อรังแปลว่าเป็นแล้วเป็นไปตลอดอันนี้เนี่ยมันมีปัจจุบันเนี่ยมันมีคำว่าเบาหวานที่สามารถรักษาหายได้คำว่าหายได้ในที่นี้ก็คือสามารถที่จะหยุดยาได้แต่ไม่ได้แปลว่ากลับไปกินหวานได้ก็แปลว่าเรายังต้องควบคุมพฤติกรรมเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมอาหารการออกกำลังกายก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นเบาหวานที่ระดับน้ำตาลไม่สูงนักเพิ่งเริ่มเป็นแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงที่ชัดเจนเนี่ยถ้าเขาควบคุมปัจจัยเหล่านี้แล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาสามารถที่จะหยุดการรับประทานยาก็อาจจะแค่นัดมาตรวจติดตามทุกสามเดือนหกเดือนเพื่อดูระดับน้ำตาลว่าเออมันไม่ได้สูงเกินค่าเฉลี่ย ครับ โอเคครับสุดท้ายอยากจะฝากไว้นะครับว่าโรคเบาหวานเนี่ยไม่ได้อันตรายอย่างที่เราคิดไว้นะถ้าเราเข้าใจมันนะและปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมการรักษาหรือการควบคุมโรคเบาหวานเนี่ยไม่ได้พึ่งเพียงแต่ยาเพียงอย่างเดียวเนาะยังต้องอาศัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมอาหารการปฏิบัติตัวการออกกำลังกายที่ถูกต้องแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยอยู่กับเบาหวานอย่างมีความสุขไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีครับขอบคุณมากครับ